พลอย ปวีธิดาคมกล้า สาขา วิทยาศาสตร์การอาหารและการจัดการ คณะอุตสาหกรรมเกษตรดิจิทัล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ อยากรู้ว่านนทรีมีอะไรดี ต้องมาเรียนที่นี่ค่ะ
ฟุกธนกรสิทธาชวนนท์คณะศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ สุโขทัยครับ อยากเก่งต้องมานนทรีครับ
ผมแจ็คธนวัฒน์สืบพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขา เทคโนโลยีสารสนเทศ กีฬาดีวินัยเด่น ต้องโรงเรียนนนทรีวิทยาคมครับ
ผมแบงค์ประสิทธิ์ชัยศรี วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดชลบุรี สาขาการปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน วิชาดีวิชาเด่น นนทรีมีให้ครับผม
ผมบอลนภัสพงษ์งาม วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี สาขาไฟฟ้ากำลัง เรียนดีกีฬาเด่นต้องนนทรีเท่านั้นครับ
เต้ ลูกอนันต์เพวงศา วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี สาขาไฟฟ้ากำลัง อยากเก่งต้องขยัน อยากฝันต้องมานนทรีครับ
เฟิร์น นางสาวปิยพร เพียวองศา วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี สาขาธุรกิจดิจิทัล เราจะประสบความสำเร็จได้ถ้าเราลงมือทำ
แอมปิยนุช ปิ่นเจริญ วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี สาขาธุรกิจดิจิทัล นนทรีมีดีกว่าที่คุณคิด